รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
วันนี้เรามาดูประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน ฉบับที่ 2 ค่ะ ซึ่งก็จะมีผลกระทบบางพื้นที่ในประเทศไทยนะคะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศจีนตอนใต้แล้วนะคะ คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ในวันที่ 8 มีนาคมค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ช่วงวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 มีนาคม ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออกก็จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นบางพื้นที่ค่ะ ลักษณะเช่นนี้ก็จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ มีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ และก็หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ หรือว่าสิ่งปลูกสร้าง รวมถึงป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะคะ ก็ควรจะหลีกเลี่ยง สำหรับเกษตรกรก็ควรจะเตรียมการป้องกัน และระมัดระวังความเสียหายที่จะก่อให้เกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วยค่ะ